อโรล่าจะช่วยให้ผ่าน 96 ไปได้ไหม ได้แน่นอนบอกเลย นี่ปั้นนี่จะ 80 แล้วนะเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าการอัพเลเวลเนี่ย ไอช่วงเลเวล 70 มา 80 เนี่ย แม่งเผลอๆใช้เวลาไปประมาณ 2 วันอะเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่ผมใช้ stamina ทั้งหมดเลยนะ ประมาณ 600 กว่า 600 กว่าปีซึมอะยังขึ้นมาแค่ 6 เลเวลเองอะขึ้นจาก 70 มา 76 <laughs> เท่ากับว่า 70 ไป 80 เนี่ยใช้เวลา 2 วันนะครับ ต่อแล้วก็แบบรี stamina 4 ครั้งนะ
報酬は上乗せされるわよね。
แต่รีไม่ถึง 10 ไง เปลือง
ちょっと待って、もうすぐだから。潜水ミサイル大放出。
ไม่ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เฟลอร์ ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นอโรล่าเนี่ย
その目に映るものは君にもいつか深海が見られますように。
力を入れない。
เออแต่ว่าตาที่บอสเหลือเลือด
深淵に沈むがいいわ。
1% น่ะ ตาที่บอสเหลือเลือด 1%เราก็ใช้เฟลอร์นะ เนี่ยถ้ามันตายก็จบ ที่เหลือเราก็แค่ไล่เคลียร์ตัวบนนะฮะ อ้าวชิบหายลืมใช้
おととい来なさい。手伝うわ。
Active Skill มันจะตายกันไหมเนี่ย
失せろ。
ลืมได้ไงวะเนี่ย มันมีจุดกึ่งกลางไหม
宝は心に宿るもの。
ให้มันโดนทุกตัว มีตรงนี้แหละที่ได้ แต่อันนี้ก็โดนแค่ช่องเดียว โดนอย่างละช่องทุกตัวเลย
砕け散れ、
ไป
贋作。
คิดว่าไอ้ตัวบนจะตายปะทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ตายปะ
おととい来なさい。
นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่น่าพูดเลย มันไม่ตายจริงๆด้วยเนี่ย <sighs> เหลือไว้ทำไมเนี่ยดูดิ เราเลยเปลือง1 turn ไปฟรีๆเลยนะฮะ เกมนี้นี่ turn สำคัญมากนะฮะ
おととい来なさい。
เดินเหลืองก่อน
見せてもらうわ。
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น อ้าว ดันมีสีเหลืองตรงนี้อีก
真の姿で戦ってもよいか。
กระโดดปาดไปเลยไหม เปลี่ยนหัวก่อนนะ
その目に映るものは真実？
ถ้ากระโดดมาตรงนี้แล้วเปลี่ยนสีอะ มีค่าเท่ากันปะ ไม่แต่เราจะได้สีแดงแถบนี้ไงเท่ากับว่าเราสามารถที่จะเดินมาละแวกเนี้ยได้
その目に映るも君にいつか深海が見られます。
ไม่เอาแล้วกันฮะ แต่ตรงเนี้ยมันเดินไม่ได้เห็นไหมมันเพราะว่ามันมีสีเหลืองขั้นอยู่ไง
力を入れないで。
ก็เลยคิดว่าถ้าเรา teleport มามันจะคุ้มกว่าปะ แต่ teleport มาก็จะเดินได้แค่นี้ปะวะ
力を入れないで。深淵に沈むがいいわ。
ไม่น่ามีสีเหลืองตรงนี้เลยเนาะ
私はもうずっと長いこと耐えてきたのだ。私はもうずっと長い光と影の中で引き裂かれるがいい。
โอ้ย บิวกำลังปั้นโนอาใช่ไหม รีบปั้นนะบิวเดี๋ยวพี่จะได้รีบเล่นให้ <laughs> ไม่ work ครับ จริงๆตรงนี้ก็ไม่ work นะ
竜の息吹よ。
ชรึบ
手伝うわ。
もう遅い。
จ้ะ
見せてもらう。干渉、用意。
กลับไปยังไงเนี่ย
宝は心に宿るもの。砕け散れ、贋作。
ตายไหม โอเค ก็ยังกลับไปไม่ได้อยู่ดีครับ
竜の息吹よ。
ต้องใช้อีก turn หนึ่งแต่อีก turn หนึ่งน่าจะเคลียร์จบได้
ちょっと待って、もうすぐだから。
เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าครับทุกคน น่าจะตายหมดนะมั้ง <laughs> มั้ง ก็จะเหลือ15 turn ไว้เคลียร์
失せろ。
ไอ้นี่มันจะตายไหมเนี่ย
お役に立てばいいけど。
โอเค น่าจะตายนะ
泥酔放出。
เดินหลบไอ้นี่ก่อน เดินหลบจระเข้ฟาดหาง ผมว่าอาจจะมี
霧は十分に濃くなった。
ก็อาจ จะมี หรือไม่ก็อาจจะไม่มีก็ได้นะ เพราะแบบกลัวตัวละครเก่งไปอะไรเงี้ย
その目に映るものは真実？
แต่ผมว่าอนาคตมันคงจะต้องมีระบบอะไรขึ้นมาอีกสักอย่างหนึ่งแหละ ไม่น่ากดราฟาเอลเลยแม่งสร้างกระเบื้องสีเหลืองขึ้นมาอีกแล้ว
深海が見られますように。
น่าเอากระบองตีหน้าทีหนึ่งราฟาเอลเนี่ย
竜の息吹よ。
お役に立てばいいけど。
もう遅い。
อิชะ
見せてもらうわ。
เนี่ยราฟาเอลตีได้ 6,400 แต่ว่าโนอาเนี่ยตีได้เยอะกว่านี้นะ เพราะโนอาแรงกว่า
真の姿で戦ってもよいか。
เออ ตอนนี้เชียร์โนอาละ ไม่เชียร์แล้วราฟาเอล
宝は心に宿るもの。砕け散れ。
ราฟาเอลมันชอบแกงเรา ราฟาเอลมันเป็นแม่ค้าขายแกง
力を入れないで。
<laughs> เออ ราฟาเอลมันเป็นแม่ค้าขายแกงนะครับ
私はもうずっと長いこと光と影の中で引き裂かれるがいい。
力を入れないで。深淵に沈むがいいわ。
หยุดตรงนี้กระเบื้องบวกป่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนสิ ไม่ อ๋อไม่ได้ อยากจะหยุดตรงนี้ไง แต่ไม่ได้ ไม่แต่ถ้าเรามาเหยียบมันก็ไม่สร้างปะ หรือว่ามันถ้ามันล็อกไว้แล้วต่อให้เรารีเซ็ตมันก็จะสร้างอยู่ดี เพราะถ้าเดินมาตรงนี้เราจะได้13ไง ไม่เอาแล้วกันนะ เออ ใช่บิล ถ้าเคเคนปลดสัก
手伝うわ。
3ดาวก็ยัง เออ2ดาวก็ยังดีอ่ะ
もう遅い。
อันนี้ไม่ปลดดาวเลย <laughs> แต่ได้
おととい来なさい。
แต่บาตันปลดเฉยเนี่ยฮะ เออจริงๆอ่ะ เคเคนอ่ะควรจะปลดดาวครบก่อนบาตันด้วยซ้ำไปนะ งงมาก
おととい来なさい。
霧は十分に濃くなった。その目に映るものは真実？
失せろ。
Turn นี้มันต้องตายนะเว้ย ถ้า turn นี้ตายเนี่ย เราจะมีเวลาอีกเยอะเลย
準備OK。宝は心に宿るもの。砕け散れ、贋作。
ชัว 8,000 กว่าแล้วก็ถือว่าแรงอยู่นะ
その目に映るものは深淵ですか。深海が乱れますように。
เฮ้ย 13 พอดีเลย โอเค น่าจะตายอยู่นะ น่าจะตายอยู่ ถ้าเหลือแค่ 23% เนี่ย 22 20 ถ้าไม่ตายก็คงจะต้องชาโลน่ากระโดดอะ
失せろ。
โอเค 7% ไม่รอดแน่นอนครับ
お役に立てばいいけど。
もう遅い。
เจ้า10 turn ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดี
力を入れないで。
深淵に沈むがいいわ。
อ้าว แต่ประเด็นคือจะได้ฆ่าไอ้2ตัวนี้ไหมเนี่ย เออ มันดันเหลือไอ้2ตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวผมว่าเราใช้กระเบื้องเยอะเกิน เหลือกระเบื้องไว้เดินในนี้ด้วยไง เหลือกระเบื้องไว้เดินตาหน้าด้วย ตาหน้าสำคัญเลย อย่างนี้ดีกว่าไหม ขอให้หมึกตาย เดี๋ยว แต่มาหยุดตรงเนี้ยหมึกมันเดินไปถึงปะ โอเค แต่ถ้าไอตัวเนี้ยไม่ตายอ่ะ คูลดาวน์เราขึ้นมาบานเลยนะเว้ย ไป ตายให้หมดนะตัวบนน่ะ เราจะได้ไม่ต้องเดินมานี่อีก อ้าว เฮ้ย
手伝うわ。
ไอหมึกไม่ตายทำไงอ่ะ ถ้าไอหมึกไม่ตายอ่ะ
もう遅い。
งานหยาบเลยนะ ชิบหายแล้ว
見せてもらうわ。
เออ โอ้เขายังชั่วฮะ
真の姿で戦ってもよいか。
できた。多分ね。聖水ミサイル大放出。
ไป ชึบ เอ้ย ดีอยู่นะ ทำไปเล่นไป จริงๆก็ดูมีเหมือนจะมีกระเบื้องให้เดิน แต่ว่า ถ้าสมมติว่า 1 2 3 4 5 6 มันจะตายไหม เราควร teleport มาตรงนี้ป่ะ จะได้เดินเยอะขึ้น
私はもうずっと長いこと耐えてきたのだ。
ถ้าตรงนี้มันจะปาดแค่นี้ไงแต่ถ้าตรงนี้มันจะปาดไอ้นี้ได้เต็มๆ แต่ถ้าเรา teleport มาตรงเนี้ย เราก็จะเดินได้แค่1 2 3 4อ๋อไม่ดิ1 2 3 4 5 6 7 8ได้ โอเค
私はもうずっと長いこと耐えてきた。光と影の中で引き裂かれるがいい。
ปาดตรงนี้แหละ อ่ะ น่าเสี่ยวไม่ตายจังเลย แต่น่าจะตายอยู่มั้ง ตายปะเออตายแหละ
失せろ。
ใช้ออโรราแทน Detonator ได้ไหมไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ คือมันยิงบอสแรงแค่ active อะแต่ chain combo ไม่แรง ซึ่ง Detonator ส่วนใหญ่อะมันต้องยิงบอสใหญ่แรงทั้ง chain combo ทั้ง active ถ้าไม่มี Detonator 5-6 ดาวก็มี2ตัวครับ มีเจนกับหมีกับแพนกวินนะครับ 2ตัวนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดินเขียวกันครับ โอ้โห สีเหลือง เห็นแล้วอยากจะร้องไห้ เสีย1 turn ไปกับการหลบ skill แล้วก็1 turn ไปกับการ
見せてもらうわ。
เคลียร์กระเบื้องเหลือง มันใช่ไหมล่ะ
霧は十分に濃くなった。
宝は心に宿るもの。
ไป
砕け散れ、贋作。
ชัวที่ผมเอาออโรรามาใช้ในด่านนี้เพราะว่าด่านนี้มันมีทั้งบอสใหญ่ แล้วก็ทั้งบอส ทั้งมอนเล็กที่ต้องเคลียร์ไง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอา sniper ที่มันมีความเป็นกึ่ง Detonator มาใช้
その目に映るものは真実？霧に熱か。深海が見られます。
ยังครับ ยังไม่ลง อีกสักพักหนึ่ง
力を入れないで。
อีกสักพักใหญ่ๆ <laughs> ไม่ใช่อีกสักพักหนึ่งนะ
深淵に沈むがいいわ。
อีกสักพักใหญ่ๆ ทำไมเหมือนมันจะไม่ครบ13เลยป่ะ แล้วมันก็ไม่ครบ13จริงๆด้วยใช่ไหม ได้แค่11เองอะ อยากได้13อะ ไปตรงนู้นก็ได้แค่12ก็ยังไม่ได้เชนใหญ่อยู่ดี ไม่งั้นเอาแค่เชนกลางไหม เชนกลางรู้สึกว่าจะใช้มากสุดแค่8 9 9ใช้มากสุด9ครับ ไม่ใช่8 ได้ไหม
竜の息吹を。
มัน ก็ไม่ได้แรงมากหรอกครับแต่ว่าคือถ้าเราลาก
お役に立てばいいけど。
11 12 ไปมันก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึง chain 3ไงถ้าเกิดว่าเราที่เหลือที่เราลากอ่ะมันลากเกินไปเปล่าๆครับ เออเราลากเกินไปเปล่าๆมันก็ไม่ถึงกับ chain 3อยู่ดี แล้วเราจะลากทำไมล่ะ <laughs> เราก็ดองไว้ แบบเล่นในตาถัดไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ๋อรอบนี้ต้องโดนบอสฟาดว่ะ หนีไม่ได้ด้วย อ๋อหนีได้เขียว เขียวได้ เซ็งเหลืองที่มันขึ้นมาเนี่ย
真の姿で戦ってもよいか。
Teleport
私はもうずっと長いこと光と影の中で引き裂かれるがいい。
เหลือ 5 turn ควรใช้ไหมวะ <laughs> ใช้เล่นใช้หัว แต่มันก็ไม่รู้จะเดินไปไหนอะ
竜の息吹。
โอ้ยดูสีเหลืองดิ
お役に立てばいいけど。
ความกวนตีนของมันอะเนาะ <laughs> ความที่มันไม่อยากให้เราแบบผ่านอะไรเงี้ย ต้องรีบปลดเลือดนะเนี่ย
もうすぐだから。
宝は心に宿るもの。砕け散れ、
ยิง
贋作。
จ่อ อ่ะ ความหวังอยู่ที่เจ้าแล้วนะ ราฟาเอล
聖水ミサイル大放
เอาสีเหลืองออกไปให้หน่อย <laughs> ก็ยังมีอยู่นะ
その目に映るものは真実？君にもいつか
ถ้า turn นี้ปลดเลือดมันได้จะดีมากเลย
深海が見られます。
คิดว่าเป็นไปได้ไหม
力を入れない。深淵に沈むがいいわ。
ผมว่าเป็นไปได้ปะ ต้องหยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้จะแรงกว่า ต้องหากระเบื้องเพิ่มครับ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ อ่ะ หรือเราควรใช้ฝั่งนู้นให้หมดก่อนวะ ใช้ให้มันหมดไปเป็นฝั่งๆ นี่ไง เราจะได้เหลือฝั่งนี้ทั้งแถบให้ได้ใช้ไง ไป ปลดเถอะ ปลดเลือดให้กูหน่อย ปลดเลือดให้เราหน่อย พูดจาเพราะๆกับมันค่ะ มันจะได้ปลดให้
竜の息吹を。
<laughs> ไป ชึบ
手伝うわ。
もう。
7% 5% 2% ไม่ได้ครับ
見せてもらう。
ไม่ปลดตั้งอีก turn หนึ่ง เสียดายจัง เนี่ย เสียไปอีก turn หนึ่งกับการแบบไอ้นี่เฉยเลย กับการปลดเลือดบอส เหลือ3 wave แล้วสีเหลืองมึงอะไรเนี่ย มึงมาอะไรเยอะแยะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกันนะ อ๋อ ได้ อันนี้รับ damage มันได้ครับ
失せろ。
เนี่ยปลดละ
おととい来なさい。
2 wave โดนทั้งกระดานใช่ไหม เอ้ย โดนทั้งหน้าใช่ไหม
竜の息吹。
เฮ้ย มีโอกาสชนะนะเนี่ย ตาเนี้ย
真の姿で戦ってもよい。
その目に映るものは真実。
โว้ ว
君の
เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ มีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะ
深海が見られますように。
มีลุ้นว่ะทุกคนตานี้
力を入れないで。深淵に沈むがいいわ。
เชื่อ อโลล่า
宝は心に宿るもの。
อโลล่าไป
贋作。
เชื่อ 19% ครับ ถ้าจะเอาให้ชัวร์แม่งปาดอีกทีนึง
私はもうずっと長いこと耐えて光と影の中で引き裂かれるがいい。
เฮ้ย ต้องชนะแล้วจังหวะนี้ ต้องชนะแล้ว ต้องชนะแล้วสู <laughs> เดี๋ยว แต่จะเหลือไว้ทำไมอ่ะ เพราะถ้าจบตานี้ไม่ชนะก็ไม่ไอ้นี่อยู่ดีปะ <laughs> ก็ไม่ได้ใช้กระเบื้องอยู่ดีปะ จะไม่ใช้ให้หมดเลยอะ จริงๆอยากเดินวนไปตรงนู้นด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ว่าหยุดตรงกลางนี่ชัวร์กว่า เอาแล้วทุกคนเรามาเคาน์ดาวน์ถอยหลังกันดีกว่าครับ 8% 7% 6% นะฮะ 5 4 เรียบร้อยฮะ
竜の息吹。
โอ้ย 3 วันเต็มๆ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ กับการเล่นชั้นนี้ชั้นเดียว <laughs> โอ้สุดยอดมาก ขอบคุณตัวเองที่ตะบี้ตะบันเล่นนะ ผมบอกแล้วว่าแบบ จะดูช่อง MARK BREAKER เนี่ย คุณต้องอดทนกับความแบบความดื้อ <laughs> ความดื้อดึงของสตรีมเมอร์ที่พยายามจะเล่นด่านที่เล่นไม่ได้ จนผ่านจนได้นะครับ <laughs> หลายๆคนคงจะชินแล้วล่ะ เพราะว่าตั้งแต่อีตะขาบไฟและตะขาบไฟเราใช้เวลาเล่นเดือนหนึ่งอ่ะโชคดีแค่ไหนแล้วที่ชั้นนี้เราใช้เวลาเล่นแค่3วันนะฮะ <laughs> ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ